สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับหรือวัฒนชัยเจริญรถบ้านสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe กับรถบ้านมือสองขอนแก่นด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามานะครับส่วนท่านใดนะครับที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือสองขอนแก่นฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาอัปเดตสักหนึ่งวันวันนี้เป็นวันจันทร์นะครับนะฮะวันนี้เป็นวันจันทร์ก็จะมีรถเข้ามาอยู่นะครับจริงๆเข้ามาตั้งแต่เมื่อวานนะครับประมาณคันสองคันนะครับแล้วก็มีรถที่สถานะติดจองนะฮะก็จะเป็นตัว วีโก้ที่มีแคลรี่บอยเป็นแคปนะฮะคันนั้นติดจองแล้วลูกค้ารอเลิกงามยามดีแจ้งมาถึงเดี๋ยวผมจัดส่งให้นะครับที่ จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับผมแล้วก็สี่ประตูคันสีขาวคันนั้นนะฮะลูกค้าโทรมาเมื่อเช้าว่าขอเลขที่บัญชีก็จะมัดจำส่งที่จันทบุรีนะครับนะฮะก็รออยู่นะครับแต่ยังไม่รู้ว่าลูกค้าจะโอนมาตอนไหนนะครับโอนมาปุ๊บผมก็จะ เก็บสีคิ้วล้อแล้วก็เปลี่ยนของเหลวทำความสะอาดเตรียมส่งลูกค้านะครับผมนะฮะ นะก็ประมาณนี้สถานะที่ติดจองแล้วรถที่มีอยู่นี้นะครับจริงๆก็จะเหลือ Strada โฟร์อีกหนึ่งคันแต่มันมีที่จอดนะฮะก็อยู่ที่อู่สีกำลังเก็บรายละเอียดงานสีอยู่นะครับแล้วก็ Big M นะฮะที่เป็นตัวสีบรอนซ์เงินนะครับคันนั้นเอาจอดไว้ที่หนองสองห้องนะครับพอดีช่วงนี้ก็พอมีรถเข้ามาบ้างให้เลือกนะฮะ อ่าเราไล่กันตั้งแต่คันนี้แล้วกันนะฮะยังอยู่นะครับนะคันนี้ เก้าหมื่น นะฮะต่อรองได้เอาไปได้เอาไปนะครับโฟวินเป็นโฟวินนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อแต่แขนเพลาข้างนึงมันหายนะครับต้องเอาหาใส่แล้วก็ไล่ระบบแอร์เย็นเครื่องดีปั๊มสายแล้วนะครับมีชัดซีฝั่ง ฝั่งด้านนู้นนะครับผมที่มันแตกนะฮะ แต่ฝั่งนี้ก็คือสวยทั้งเส้นทุกจุดสวยเส้นมีใต้หัวเก๋งฝั่งนู้นนะฮะที่มีรอยแตกชัดซีนะครับผมนะฮะ ก็ประมาณนั้นถ้าจะเอาไปใช้งานก็น่าจะต้องไปซ่อมชัดซีนะฮะ อันนี้ก็คือขายตามสภาพจริงๆคันนี้นะครับเล่มเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับแล้วก็คันนี้ที่เข้าใหม่เมื่อวัน อาทิตย์นะฮะนะคันนี้ก็จะเป็นสตาร่านะครับนี่ให้ดูรอบคันก่อนผมยังไม่ดูรายละเอียดมันดีนะฮะเพราะว่าคันนี้ทีมงานเข้าไปดูให้นะครับนี่ครับภายในภายใน นี่ครับผมนะฮะคอนโซลก็สวยอยู่เบาะโอเคอยู่นะครับผมนะฮะเป็นตัวกระจกไฟฟ้า อ่าเครื่องยนต์ สองจุดแปด นะครับผมนะฮะภาษีพฤศจิกายังไม่ขาดสีสันก็ถือว่าสวยอยู่นะครับเหมือนเขาเพิ่งเก็บสีมานะครับ ยางพอได้นะครับผม ส่วนเครื่องยนต์ยังไม่ได้ดูนะครับว่าเป็นสภาพยังไงนะครับคันนี้ก็สีสันสวยนะครับสีสันถือว่าสวยอยู่แม็กไลเนอร์ไม่ค่อยสวยนะครับมีพื้น นะเป็นริ้วรอยแล้วก็มีเคยเจาะคอกน่าจะเป็นไม่ใช่แม็กไลเนอร์ของมันนะครับน่าจะเป็นของคันอื่นซะมากกว่านะครับ ภายในก็นี่มีประตูแผงประตูฝั่งนี้ไม่ค่อยสวยฝั่งนู้นสวยอยู่นะครับ แผงประตูฝั่งนี้ไม่ค่อยสวยนะครับเดี๋ยวเราดูรายละเอียดให้อันไหนที่พอเก็บได้เดี๋ยวจัดการดูดูแลเพิ่มเติมให้นะครับ นะฮะห้องเครื่องมาดู นะนี่นะครับ ก็ ฝากระโปรงนี้น่าจะเคยเปลี่ยนมาแล้วนะครับดูแล้วไม่มีสติกเกอร์จะมีสติกเกอร์ด้านข้างตรงนี้ถ้าเป็นเดิมๆนะครับ อ่าซุ้มซอกฝั่งนี้เดิมอยู่สติกเกอร์เพจอยู่นะครับ ซุ้มฝั่งนี้เดิมอยู่นะครับคานหน้าก็ ยังเดิมยังเป็นคานเดิมนะฮะแต่ก็มีไลท์ดูดูรอยสี มีการโป๊บ้างนะครับก็น่าจะ ด้วยเหตุผลนะฮะก็คือน่าจะมีเบียดนิดนึงแล้วก็เลยเปลี่ยนฝากระโปรง อ่าคานคานล่างก็มีการไลท์นะครับแต่ไม่ไม่น่าจะถึงเครื่องเพราะดูจากแผงหน้า ไม่มีการบุบบิบนะครับไม่เข้าซุ้มไม่เข้านะครับผมก็น่าจะแตะนิดหน่อย อ่าเครื่องยนต์เป็น สองจุดแปด นะครับพวงมาลัย power อยู่นู่นนะครับผมนะฮะพวงมาลัย power นะครับผมนี่นะครับผมนะ ปั๊มเป็นปั๊มสายนะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาไล่รายละเอียดอีกทีนึงเดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวมันจะคลิปจะยาวคันนี้ก็ ราคา ก็อยู่ประมาณ แปดหมื่นเก้าพัน ไม่เกินนี้นะครับเดี๋ยวผมขอเก็บรายละเอียดก่อนนะฮะส่วนปีรถเดี๋ยวไปดูในเล่มจำไม่ได้นะครับผม นะฮะก็น่าจะปี น่าจะปี สองพันสอง ขึ้นไปนะครับนะแต่มีสีฝาท้ายไม่สวยนะฮะนี่มีตำหนิก็คือ ไฟท้าย ฝาท้ายอันนี้ไฟฝาท้ายนี่น่าจะทำมาพร้อมกันแต่น่าจะเป็นชายท้ายที่ไม่สวยน่าจะผุนะครับ ดูจากการปูด นะครับ ฝั่งนี้ก็ยังเดิมอยู่ฝั่งนี้ก็เดิมอยู่แต่ก็เป็นการทำสีซ้ำๆนะฮะนี่ฝาท้ายก็มีตำหนินิดนึง ไม่สวยนะครับแต่พวกนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ พอได้นี่ ฝาท้ายมีตำหนินิดนึงแต่ถ้าเราไปใช้งานทั่วไปก็ ไม่น่าจะ มีปัญหาเท่าไหร่นะครับนะก็ถือว่าใช้ได้อยู่พอได้นะครับ ประมาณ แปดหมื่นเก้าพัน แล้วก็คันนี้นะครับซึ่งผมเอาคันสีบอล อ่าบิ๊กเอ็มคันนั้นไปไว้บ้านพ่อตานะครับให้แกใช้ด้วยนะครับ นะแล้วก็เอาคันนี้กลับคืนมาคันนี้ก็เป็นตอนเดียวนะครับผมนะฮะบางๆนะ เป็นบางๆภายในก็สมบูรณ์แบบอยู่สภาพนี้ก็ถือว่าโอเคปกติมันจะเจอทั้ง เบาะฉีกขาดโทรมมากนะฮะแต่คันนี้ก็คือยังยังสภาพดีอยู่แล้วก็เครื่องเกียร์ดีมาก นะผมขับกลับมาเมื่อวานก็วิ่งกัน ร้อยนิดๆนะครับก็สบายๆช่วงล่างแน่นช่วงล่างไม่ต้องทำคันนี้นะครับช่วงล่างไม่ว่าจะเป็นระบบโช้คระบบลูกหมาก เป็นพวก ลูกปืนล้อต่างๆดีหมดนะฮะแล้วก็ยางก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะดอกยางยังเต็มยังแน่นอยู่นะครับ ภาษีก็มิถุนาหกเจ็ดนะฮะ นะฮะก็ยังเหลืออีก เป็นเดือนอยู่นะครับผมนะฮะก็จะมีบุบบิบแต่รถบางๆฮะฟังเสียงบางๆแล้วก็เครื่องก็จะเป็นเครื่อง บี ดี สองพันห้าร้อย ก็คือเครื่องฝาแดงนั่นเองที่เขาเรียกกันนะครับผม นี่ครับผม ระบบแอร์มีนะครับแต่ว่าในส่วนของ น้ำยาไม่มีก็ต้องไปเช็ครั่วอีกว่ามีโอลิงตรงไหนจุดรั่วนะครับแต่ระบบคือครบถ้าครบแบบนี้ไล่ไม่ยากนะครับผมอ่าเนี่ยพวกนี้บางๆถ้าส่งเจสซีดีนะครับผมนะฮะ เจสซีดีเป็นรถประเภทใช้งานบรรทุกวัวนะครับก็จะมีคอก มีแผงมีแผ่นรองยางต่างๆนะฮะขับดีเครื่องดีคันนี้อ่า ราคานะครับก็อยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน บาท สนใจต่อรองราคามาได้นะครับผมนะครับแล้วก็คันนี้คันนี้ก็ยังยังยังไม่มีเจ้าของนะครับคันนี้ก็มีลูกค้าโทรมาสอบถามบ้างแต่ว่าผม อ่าอยากให้ลูกค้ามาดูเองนะครับถ้าลูกค้าอ่าไม่ไว้ใจทางผมอยากให้มาดูมาลองขับเลยนะครับผมอยากให้มาทุกคนจะเป็นแบบนี้ได้ยิ่งดีนะครับผมนะฮะนะจะได้เออไม่ต้องมาตำหนิกันเวลาไปส่งหรือมีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่าอ่าส่วนมากจริงๆอ่ะที่ผมไปส่งลูกค้าไม่เคยมีใครมีปัญหาอ่าหรือว่า เกิดข้อปัญหาว่าเออมันไม่ตามรายงานอะไรนะครับเพราะว่าผมจะรายงานคลิปอย่างละเอียดทั้งหมดอยู่แล้วนะครับนะฮะแล้วก็บอกลูกค้าว่าจุดไหนจุดไหนนะครับส่วนมากลูกค้าไม่เคยมีปัญหานะก็เลยอยากจะให้ลูกค้ามาดูด้วยตัวเองและมาลองขับนะฮะถ้าจบก็ขับกลับไปนะครับผมนะฮะ ทุกคันนะครับเราก็รับประกันการโอนให้นะครับรับประกันการโอนไม่ว่าจะเป็นหลักหมื่นสองสามหมื่นสี่ห้าหมื่นรถทุกคันต้องโอนได้นะครับผมนะฮะรับประกันการโอนให้ นะครับ โอเคนะครับมาคันต่อไปคันนี้ <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับก็สี่ประตูปีสองพันสิบเอ็ดนะครับ สองจุดห้า นะครับเป็นคอมมเร็ว สองจุดห้า อินเตอร์เทอร์โบนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแรงม้ารอช่างสีมาเก็บเดี๋ยวรอให้แกเอาสตาร์ด้า อ่าสตาร์ด้ามาแล้วก็จะเอาคันนี้ไปเก็บกันชนหน้าแล้วก็ฝาท้ายนะครับผม แล้วก็จะทำการชงภายในทำความสะอาดล้างห้องเครื่อง ให้สวยๆเดี๋ยวมารีวิวตอนเสร็จนะฮะรถคันนี้เดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นรถเจ้าของเดิมเป็นตำรวจนะครับนะแต่ก็ ให้น้องเป็นคนกู้ให้นะครับแล้วก็บังคับโอนออกมันเลยกลายเป็นประมาณ สองสาม ชื่อนะครับจริงๆจะต้องถ้าแกเป็นคนออกเองได้นะครับก็น่าชื่อเดียวนะครับ ทีนี้แกให้น้องสาวเป็นคนออกให้ไม่รู้ว่าช่วงนั้นแกจะกู้อะไรหรือเปล่านะครับ พอออกให้ปุ๊บพอย้ายไปจังหวัดนี้ นะฮะไปเปลี่ยนตำแหน่งที่จังหวัดนี้ก็ แกก็จะมักที่จะโอนให้ไปอยู่ในตำแหน่งอยู่ที่จังหวัดของตัวเองนะครับป้ายก็จะย้ายย้ายไปนะครับแล้วก็พอที่แกขายนะฮะ ตำรวจนะฮะแกก็ ให้โอนออก นะฮะเพื่อไม่ให้อยู่ในสิทธิ์ติดสิทธิ์ของท่านนะครับจริงๆก็เสียดายอยู่นะครับถ้าเป็นสิทธิ์ของท่านมันจะ มันก็จะดูสวยหรูกว่านี้นะครับคันนี้ก็ เก็บรายละเอียดงานสีเสร็จเปลี่ยนของเหลวทุกอย่างฟรีจัดส่งก็อยู่ที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ แล้วก็คันนี้ก็จะเป็น โฟร์ wheel นะฮะคันนี้ก็รายละเอียดรถถือว่าสวย โฟร์ wheel ดี ไม่มีปัญหาเข้าง่ายออกง่ายโฟร์ไม่ดังนะครับคันนี้ นะเดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวรีวิวในการทดลองขับให้ดูอีกทีหนึ่งก็อยู่ที่ราคา หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน นะฮะ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน รถก็จะมีเคยเก็บ ข้างล่างตรงนี้สีโป๊ะน่าจะเบียดตรงนี้นิดหน่อยนะครับนะฮะแต่ด้านบนขึ้นมาตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับรถน่าจะเบียดเลี้ยวไม่พ้นอะไรประมาณนี้นะครับผมเครื่องดีเกียร์ดีโฟร์ดีนะฮะ แอร์เย็นนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับส่วนคันนี้ เป็นเอ่อ Exclusive ปี สองพันเจ็ด นะครับซึ่งเป็นตัวพิเศษในรุ่นปี สองพันหก สองพันเจ็ด จะเป็นสีขาว อ่าสีขาวจะมีในส่วนของ Exclusive ตัวพิเศษนั่นเองนะครับก็จะเป็น คิ้วล้อเทาแถบข้างกันรอยสีเทาแล้วก็ภายในจะเป็นเบาะหนังพวงมาลัยหุ้มหนังเกียร์หุ้มหนังนะครับผมนะฮะแล้วก็มีอื่นๆอีกนิดๆหน่อยๆนะครับคันนี้ก็อยู่ที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้ก็เมื่อเช้าลูกค้าโทรมานะฮะ ว่าจะมาจำก็รอลูกค้าอยู่นะครับถ้ามาจำมาก็ เดี๋ยวผมจะ เก็บสีชิ้นนี้ให้นะครับแล้วก็ ทำความสะอาดเพิ่มเติมนะครับแล้วก็เปลี่ยนของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายรอจัดส่งลูกค้าที่จันทบุรีอันนี้ก็รออยู่รอลูกค้า ยืนยัน แบบรอเงินมัดจำนะฮะก็ถ้าเขามัดจำมาก็ถือว่าโอเคสิทธิ์นั้นเป็นของท่านนะครับก็ภายในวันนี้รอดูนะครับผมนะฮะ แล้วก็มาคันนี้คันนี้ก็จะเป็นตัว G ปี สองพันแปด นะฮะอันนี้ติดจองแล้วนะครับรอนะครับ รอลูกค้าแจ้งเลิกมาแล้วก็จะจัดส่งที่อำเภอหนองบัว จังหวัดหนองบัว ลำพูนะครับผมนะฮะอันนี้เปลี่ยนยางให้ใหม่สี่เส้นขับดีมากนิ่มนวลนะครับขับดีเป็นรุ่น G รุ่นท็อปนะครับได้ระบบเบรก เอ บี เอส ถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กนะครับผมนะครับ แล้วก็คันนี้คันนี้ก็รอนะครับ รอรายละเอียดในการชงเหมือนกันมันผมไม่มีลูกน้องนะครับไม่มีทีมงานไม่มีลูกน้องก็เลยได้ทำเองบางทีพวกไฟหน้านี่นะครับ ก็จะขัดแล้วก็ปัดเงาให้ไฟหน้ามันใสขึ้นมานะครับคันนี้เป็นสี่ประตู อ่าปี สองพันเจ็ด นะครับเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ วี เอ็น Turbo นะครับหนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านี่ก็ จะปัดเงาขัดสีนะครับนะฮะ คันนี้ นี่ภายในเปิดได้อยู่นะครับ นี่ครับก็จะทำความสะอาดเพิ่มเติมให้นะครับนะแก้ไขเบาะตรงนี้นิดนึงนะครับก็น่าจะเย็บเข้าไปเย็บดีๆก็สวยนะครับเพราะเบาะทุกอย่างคือสะอาดสะอ้านอยู่ อันนี้ก็เป็นรถข้าราชการในขอนแก่นนะครับผมนะฮะแกอยู่กรมที่ดินเดี๋ยวจะเนี่ยพวกนี้ต้องถอดซักบนนะครับเปื้อนเนี่ยพวกนี้เปื้อนต้องถอดถ้าพรมนะครับมันหนักเราก็จะถอดพรมออกมาซักทำความสะอาดอีกทีหนึ่งนะครับผมนะฮะต้องการทำหรือให้สะอาดสะอ้านนะครับเป็นเวียนเทอร์โบนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเราจะคันนี้ก็จะมีแนวทางก็คือบันไดข้างผมจะถอดออกเพราะว่ารถเตี้ยใส่บันไดข้างแล้วมันขับลำบากระมัดระวังยากนะครับก็จะถอดทิ้ง นะฮะติดฟิล์มให้ใหม่แล้วนะฮะนี่ติดฟิล์มใหม่ฟิล์มเดิมมันมันจางเกินแล้วมันหมดสภาพก็เลยเปลี่ยนฟิล์มให้ใหม่เลยนะครับผมนะฮะ เนี่ยยางดีสี่เส้นนะครับ รอล้างทำความสะอาดปัดเงาสวยๆนะครับเดี๋ยวมาชมกันอีกทีหนึ่งตอนที่รถ ปรับสภาพเสร็จไม่มีชนหนักนะครับรับประกันไม่มีชนหนัก อ่ะคันนี้นะครับก็ คร่าวๆคันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ นะฮะ ก็อยู่ที่เดี๋ยวค่อยดูอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวผมไล่ราคาไม่ถูกเดี๋ยวจะมีปัญหานะครับ เล่มเอกสารพร้อมโอนนะฮะก็รอเปลี่ยนเนี่ยพวกนี้นะครับ พวกนี้สภาพไม่ดีเราก็เปลี่ยนทิ้งนะครับก็ไล่เปลี่ยนเลยเพราะว่า น่าจะมีเลี้ยงหมาหมาก็จะน่าจะแทะนะครับก็นิดนึงนะครับ อ่านะครับแล้วก็ จะเป็นตัวนี้นะครับตัวนี้ก็ เก้าหมื่นเก้าพัน เป็นรถคุณหมอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับรถข้าราชการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นรถคุณหมอคันนี้เครื่องดีเกียร์ดีกระจกไฟฟ้า อ่าเปลี่ยนมอเตอร์ให้แล้วฝั่งคนขับนะครับเรียบร้อยแอร์เย็นฉ่ำช่วงล่างดี ขับดีไฟตัดหมอกผมมาแล้วรอรอใส่นะครับเพิ่งมาแล้วเดี๋ยวจัดการใส่ให้แล้วก็ล้างความสะอาด ปั่นยาสักหน่อยนะครับคันนี้ ก็น่าจะให้ใช้แฟนใช้ด้วยถ้าใครจะมาดูคันนี้รบกวนโทรสอบถามก่อนนะครับนะฮะจะได้ อ่า ไม่ให้แฟนขี่ไปรับลูกนะครับก็จะได้ดูคันนี้ลองขับคันนี้ด้วย แล้วคันนี้ก็มาใหม่เช่นกันนะครับลืมบอกไปนะครับคันนี้ก็จะเป็น ปีสองห้าสามแปดนะครับนะสองห้าสามแปดแต่ยังเป็นจอเหลี่ยมนะฮะยังไม่ใช่จอโค้งมีล้อแม็กเวลนะครับมีลายเวลนะครับ นะฮะสีสันพอดูได้นะครับไม่ขี้เหร่คันนี้นะครับเนี่ยภายในจะเป็นจอเหลี่ยมแบบแผงประตูสวยมากนะฮะ มันสภาพดีสวยในที่นี้สำหรับนิสสันนะครับมันจะดูไม่ค่อยโทนไม่ค่อยสวยนะครับนะฮะมันจะเป็นสีแบบนี้แต่สภาพการหนังอะไรพวกผ้าเนี่ยยังเต็มเปี้ยนะครับเส้นขอบทุกอย่างยังสวยอยู่คอนโซลสวย อ่าเป็นจอเหลี่ยมไมค์สวยนะครับเข็มไมค์ไม่มีบิดเบี้ยวงอเป็นตัว บี ดี สองห้า ก็คือเครื่องยนต์ฝาแดงนะครับคันนี้เป็นฝาแดงนะฮะเดี๋ยวรอเช็คระบบนิดนึงนะครับนะฮะ รอเช็คระบบนิดนึงเพราะว่ารถเก่าจะต้องเช็คละเอียดนิดนึงนะครับเพราะว่า ถ้าลูกค้าเอาไปไกลๆแล้วมันมีปัญหานะครับ กลัวมีปัญหานะครับก็ลองเช็คเนี่ยผมเปลี่ยนทิ้ง ไอ้กรณีที่เปลี่ยนทิ้งนะฮะเกิดจากนะฮะ มันอ่อนมากท่อน้ำมันอ่อนมากนี่ครับเวลาเราดับเครื่องจะสังเกตว่าท่อน้ำมันรีบบีบเบี้ยวนะครับ เวลาเราใช้งานนะครับด้วยแรงดันสูง มันก็จะเกิดการไหลเวียนน้ำที่ไม่ดีเห็นไหมครับนิ่มเกินนะครับอันนี้นิ่มอันนี้คือหมดสภาพจริงๆน่าจะเป็นของแท้มากับรถแหละนะครับ แต่มันหมดสภาพก็เลยเปลี่ยนแล้วก็หม้อน้ำผม ผมหม้อน้ำเดิมนะฮะก็เช็คดูภายในร่องน้ำมันตันนะครับก็เลยเอาไปให้ช่างล้างคันนี้ พอไปล้างแล้วดูมันมันแย่รูน้ำไม่ได้นะครับก็เลยไม่ดีนะครับก็เลยพอดีผมมีหม้อน้ำอลูมิเนียมที่ใส่คันดำผมมีแล้วผมมีอีกชุดหนึ่ง เอาอลูมิเนียมใส่แทนนะครับระบายความร้อนดีกว่า การดูแลง่ายกว่านะครับผมนะฮะ ก็ใส่แล้วไล่ระบบน้ำรอแค่ล้างทำความสะอาดเพิ่มเติมนะครับคันนี้ สำหรับคันนี้นะครับนะฮะนี่ครับทรงสวยนะครับสภาพสวยยังไม่ได้ล้างนะครับต้องล้างทำความสะอาดดีๆเรามาดูอีกทีหนึ่งนี่แม็กมีแม็กไลเนอร์ด้วยนะฮะคันนี้ก็ ราคาก็อยู่ประมาณ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับนะ หกหมื่นเก้าพัน บาท แต่ภาษีนี้ น่าจะขาดไปนะฮะน่าจะขาดประมาณปีสองปีสองปีต้องต่อสองปีนะครับ หกหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ นะฮะ หกหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าราคานี้ลูกค้าไปต่อภาษีเอาผมจะให้ป้ายตัวนี้ด้วยนะครับ นะฮะแต่ถ้ายังไม่จบคันนี้ก็น่าจะโอนเป็นชื่อผมแล้วก็ ผมจะเก็บป้ายตัวนี้ไว้นะครับเสียดายเสียดายเลขป้ายนะครับมันก็ไม่มีราคามากเกินไปนะครับสำหรับป้ายเขียวนะก็มีหลักพันไม่ถึงหมื่นนะครับ ถ้าเป็นป้ายดำถึงจะมีมูลค่าสูงแล้วก็ถ้าเป็นป้ายกรุงเทพก็คือ ถ้าเป็นป้ายกรุงเทพลักษณะเลขนี้นะครับป้ายดำนะครับผมว่าน่าจะมีหลายหมื่นอยู่นะครับ โอเคนะครับเรามีประมาณนี้คันนี้ติดจองแล้วคันนั้นรอลูกค้าโอนมามัดจำนะครับ นะเราสนใจคันไหนก็ติดต่อสอบถามผมมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เจ็ด ห้า สี่ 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 หนึ่ง อยากดูรถตัวจริงคันไหนรบกวนโทรสอบถามก่อนนะครับว่ามีติดหน้าติดจองไหมถ้าไม่มีติดหน้าติดจองผมก็จะให้ท่านมาที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ส่วน Big M นะฮะต้องไปดูที่หนองสองห้องนะครับ จอดไว้ที่บ้านพ่อตาที่ร้านต่อเจริญการค้านะครับ โทรหาผมได้นะครับที่ถ้าอยากจะไปดูนะครับก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ฝาก เอฟ ซี ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับฝากเต็นท์เล็กๆไว้ด้วยนะครับนะฮะฝากเป็นกำลังใจกันด้วยขอบพระคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามและนะฮะเป็นกำลังใจให้กับ เต็นท์เล็กๆแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ